ดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามาฟังคลิปเอาเดินสายฝอเนาะหัวข้อว่ามีคนดูถูกไหม มีค่ะ มีเยอะ มี แต่ว่าเราเอาแรง มาเป็นแรงผลักดันมากกว่า เป็นแรงบันดาลใจมากกว่า เราจะคิดบวก พี่ออนจะเป็นคนคิดบวก ทุกคนที่สบประมาทพี่ที่ว่าพี่ยังไงพี่ แบบว่าเป็นคนที่ แบบว่าเอามาเป็นแรงผลักดันเอาคิดบวกว่างั้นเป็นคนคิดบวก แอบน้อยใจไหม มีเหมือนกัน พี่อ้อนจะคิดอยู่เสมอว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วทำดีได้ดีถึงมันจะรอนานหน่อยแต่ มันก็คุ้มค่ากับการรอคอย คนทำชั่วเขาได้ดีเขาได้แป๊บๆได้ตูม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 10 ล้าน5 ล้าน พี่ออนไม่เคยเห็นเงินล้าน ตั้งแต่พี่ออนเป็นเมียฝรั่งมาหรือเป็นเมียเช่าหรือเดินสายฝอมาพี่ออนไม่เคยได้จับเงินล้าน พี่ออนได้จับแค่เงินแสน แต่พี่ออนคิดเสมอว่าเงินน้อย ให้มีกินตลอดชีวิต ซื้อข้าวกินมีบ้านอยู่ นอนไม่ตากฝนพี่ออนพอใจเท่านั้นอ้าว วกไปบนมามีคนดูถูกไหมมีจ้ะ รู้ไหม คำพูดของเขาที่พูดมา เขาพูดว่ายังไงไหม เอาพูดออกได้ไหม <laughs> คำเนี้ย ถ้าพูดออกไม่ได้น้องก็ตัดไปเลยนะ มึง อย่าไปหา สีมวนหลาย เขาเว่าแบบนี้ พอหาคนดีๆอยู่ก็อยู่แน่อย่าเลือกหลายผู้ชายอย่าไปหาสีมวน อายุปานนี้แล้วบ่มีหลักมีฐานนำเขาบ้านซ่องบ่มี รถลาบ่มีที่ดินบ่มีพาลูกเล่ร่อนเล่ร่อน สูไปเฮ็ดจั่งใดสูคือทุกข์คือยากแท้ สูเฮ็ดจั่งใดแต่ละมื้อแต่ละเว็นในชีวิตนี่ มึงเป็นคนสีมักม่วนติ เนี่ยคำนี้อย่างเจ็บ คำนี้ยิ่งอย่างเจ็บเลย เฮาบ่แม่นคนนิสัยแบบนั้น เฮาเอาเฮาเปลี่ยนผู้ชายหรือเปลี่ยนผู้ชาย ญาติพี่น้องรู้หมดนะ สำหรับพี่ออนพี่จะออนบอกหมด พี่มาทำงานจุดนี้พี่ไปทำอะไรพี่ไปขายอะไรพี่ได้เงินมาจากไหนพี่จะบอกญาติทุกคนหมดทุกคนพี่น้องพี่ชายน้องสาวน้องชาย พี่สาวพี่ชาย รู้หมดถ้าใครถามพี่ออนตอบหมดทุกคน พี่ออนจะไม่ปิดบัง ไปทำงานบาร์นะขายหนี้นะ ขายหนี้ ให้ชาวต่างชาติได้เงินมา ขายอะไรคงรู้นะว่าขายอะไรพนักงานขายตรง คืนหนึ่งให้เท่านั้นเท่านี้พี่ออนจะพูดเลย พี่ออนจะพูดตามตรง พูดกับญาติพี่น้องถ้าพวกคุณจะดูถูก ก็แล้วแต่พวกคุณ พี่ออนคิดในใจว่า พี่ออนหามาเลี้ยงด้วย เลี้ยง ครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงตัวเองเลี้ยงชีวิตพี่ออนคิดในใจ มันอาจจะเป็นงานที่ต่ำต้อย ส่วนมากคนไทยจะดูถูก เพราะว่าสังคมคนไทยมันจะเป็นโบราณใช่ไหมล่ะ
I wanted to ask you,
จะเป็นหัวโบราณหน่อยคนไทยเขาจะคิดว่าเราทำงานส่วนนี้เราเป็นไอ้นั่นแหละ
Would you?
พูดก็พูด
Oh, yes.
พูดคำหยาบๆไม่รู้ออกได้หรือเปล่า เอาอาชีพกะลีก็พูดตรงๆพวกกะลีจะเอามันมาเป็นเมีย
Drinks on me.
นี่แหละ พี่ไปทำงานจุดนั้นพี่ต้องรับสภาพที่คนพูดได้ เขามองหน้าเรา เราพูดตรงทุกอย่างเราไม่โกหกใครแล้วแต่ใครจะมองยังไง พี่ออนคิดเสมอว่าพี่ออนหาเลี้ยงลูก เงินส่วนนั้นพี่ออนหาเลี้ยงลูกได้มาด้วยความยากลำบาก กว่าจะไปนอนกับผู้ชายคนนี้ได้ต้องทำใจ กว่าจะเอาเงินเขามาได้เจออะไรมั่ง ไม่มีใครรู้ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนทั้งร่างกายและจิตใจทั้งอารมณ์ ทุกอย่าง เราท่องคำเดียวคือเงินกับลูก เราต้องรวยเราต้องมีเงินเราต้องดีขึ้นเราต้องดีกว่าเดิม ลูกเราต้องมีกินลูกเราต้องไม่อด เราต้องมีบ้านเราต้องมีรถ เรามีบ้านมีรถเมื่อไหร่เราจะได้นอนกอดลูกเราเต็มที่ พี่ออนคิดอย่างนั้น พี่ออนไปจุดนั้น พี่ออนต้องได้นอนกอดลูกแบบสบายใจไม่ต้องคิดเรื่องอะไร สักวันหนึ่งเราลืมตาอ้าปากได้หนี้สินเราก็ต้องหมด พี่ออนคิด คนดูถูกก็มี คนดูถูกก็เยอะ แต่ส่วนมากพี่ออนจะ ไม่เก็บมาใส่ใจให้บั่นทอน ส่วนมากจะเป็นแรงผลักดันมากกว่า พี่ออนจะก้าวข้างหน้าแล้วก็มองข้างหน้า ข้างหน้ารอเราอยู่ เรายังไม่ได้สัมผัส เรายังไม่ได้เจอประสบการณ์จริงมันจะเป็นยังไง พี่ออนจะเป็นคนเรียนรู้ตลอด เป็นคนเรียนรู้ไวในงานทุกอย่างที่ทำ พี่ออนทำงานโรงงานไม่เกิน3 วัน พี่ออนรู้หมด เขาสอนไม่เกิน3 วัน พี่ออนรู้หมดเลย ไม่ต้องสอนซ้ำบ่อย บางอย่างสอนแค่2 ครั้ง3 ครั้งพอจบ งานแผนกนี้ทำอย่างนี้แผนกนั้นทำอย่างนั้น พี่ออนจะเป็นคนเรียนรู้ไวที่สุด เพราะว่าพี่ออนเป็นคนสไตล์นั้น นิสัยแบบนั้น พี่ออนเป็นคนพูดตรงแล้วก็เป็นคนพูดแรงนิสัยแบบนักเลงเลงหน่อย พูดแข็งหน่อยไม่อ่อนไม่หวาน คนไทยเลยไม่ค่อยชอบ ผู้ชายไทยไม่ชอบ มีแต่คนเขาพูดว่า มึง ไปอยู่กับ ผัวไหนก็อยู่กับเขาไม่ได้หรอกไม่มีใครเอามึงหรอกนิสัยแบบเนี้ย เพราะว่าพี่ออนจะพูดตรงๆ ว่าคนก็ว่าต่อหน้า ว่าเลย แล้วก็พูดตามแต่ความจริง มันคงจะแทงใจดำเขาก็คงจะไม่ชอบ กับพี่กับน้องเหมือนกันกับญาติพี่น้องเหมือนกัน พี่ออนจะพูดตรงๆนะ ได้เงินมาแบบนี้แบบนี้นะ น้องคุณทำงานแบบนี้ไปเป็นอย่างนี้พวกคุณรับได้ไหมรับไม่ได้ก็ไม่ต้องมารับเป็นน้องก็ได้ ถ้าใครถามก็ไม่บอกว่าหนูเป็นน้องพี่ บอกว่าเป็นน้องคนอื่นก็ได้ บอกเขาหมดเลยนะญาติพี่น้องบอกหมดเลยว่าทำอะไร มาพัทยามาทำอะไรมาขายอะไร ได้เงินมายังไง บอกหมดเลย บางคนเขาก็บอกว่าทำไมเธอพูดเปิดหมดอย่างนั้นล่ะ เอา จะให้พูดยังไงล่ะ พูดไม่เปิดหมด พูดไม่เป็น ก็เลยบอกว่าเป็นคนตรงๆก็พูดอย่างเงี้ยมันสบายใจดี เราไปไหนมาไหน เราก็พูดคำเดิม มันก็เป็นคำเดิมอยู่ตลอด คนถาม100 ครั้ง พี่ออนก็พูดคำเดิม พี่ออนมาจากไหน ได้ฝรั่งมาจากไหน สามีไปเจอกันที่ไหน พี่ออนจะพูดคำเดิมตลอด สามีพี่ออนก็ไม่รังเกียจ แต่คนอื่นพี่ออนไม่รู้เขาจะคิดรังเกียจหรือเปล่า แต่ญาติพี่น้อง ก็พูดให้พี่ออนได้ยินแค่ครั้งเดียวนั่นแหละ มึงไปสี่มักมวนติ แกก็คนหัวโบราณ เนาะ นั่นแหละ แต่ก็ไม่ระบุใครแต่ก็รัก คนคนนั้นที่พูด รัก แต่ว่า ถึงจะรักญาติพี่น้องยังไงเราก็ต้องดูแลครอบครัวเราก่อนดูตัวเราก่อน เรามีความสามารถขนาดไหนมีประสิทธิภาพขนาดไหน
No, sir. I heard voices and then shots and then nothing.
พี่ออนจะดูแลเฉพาะ ลูกแล้วก็หลาน แค่นั้น เพราะว่าพี่ออนไม่ได้ทำงานนะแต่งงานกับสามี ไม่ได้ทำงานนะ ไม่เคยทำงานเลยเพราะทำไม่ได้ สามีไม่ให้ทำด้วยแล้วก็ตัวเองเข่าไม่ดี เข่าทรุดขาบวมขาเสื่อมกระดูกเสื่อมหมอห้าม หมอบอกว่าห้ามยกของหนัก ห้ามกระโดด ห้ามขึ้นบันไดห้ามนั่ง ห้ามนั่งพับเพียบห้ามนั่งงอเข่า มันก็เลยชีวิตก็เลยเป็นมาแบบนี้ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ